อุ้มลักขณาอัปเดตอาการน้องดิสนีย์ผวาหมอพยาบาลหนักมาก เข้ารักษาจากอาการติดเชื้อโควิดอยู่หลายวัน ล่าสุดอุ้มลักขณาได้โพสต์อัปเดตอาการของตนเองและน้องดิสนีย์หลังเข้ารับการรักษาเป็นวันที่ 4 ว่า อัปเดตอาการวันที่ 4 น้องแข็งแรงดีค่ะ ไม่ไข้ ไม่ไอ ไม่หอบ ขับถ่ายปกติ ปอดดี กินได้ เล่นได้คึกเหมือนเดิม แต่นอนไม่ดีเลย เดี๋ยวตื่นมาร้องๆทุกชั่วโมง เพราะเครียดด้วยไม่ได้อยู่บ้าน บวกกับผวาคุณหมอคุณพยาบาลกลัวหนักมาก ส่วนแม่ไม่มีไข้ ไอเล็กน้อยวันนี้ ปวดหัวนิดหน่อย เพลียมากกว่าเพราะแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ สู้ๆอีก 10 วัน โดยผลเอ็กซเรย์ปอดของเราพ่อแม่ลูกไม่พบการติดเชื้อปอดอยู่ดี มีไข้แค่ 2 คืนแรก มาวันนี้ไม่มีไข้ มีแต่อาการปวดเมื่อย ปวดหัว ปวดตัว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ